ระหว่างสัตว์และมนุษย์อย่างไหนมีค่ากว่ากัน สัตว์สามารถทรงมรรคทรงผลได้หรือไม่ สัตว์ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ แม้แต่พญานาคนี่ สามารถที่จะปลอมหรือกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ในบางจุดในบาง ครั้งในบางคราว มันก็มีในพระสูตรนี่ ที่นาคปลอมบวชนั่น แต่ก็ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลอะไรได้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ พอหลวงปู่ไปจุดนั้นพอดีปั๊บแกก็เลยนำเรื่องนี้ไปละ ไปกราบขอโอกาสโอ้แต่พระอาจารย์เป็นพระมาจากไหนโอ้ก็หลงป่ามานี่แหละมันอยู่นี่แหละ ก็คงจะได้จำพรรษาบ้างใกล้มันจะเข้าพรรษาแล้วนี่เหลืออีกไม่กี่วันก็เลยว่างั้น <laughs> ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเล่าเรื่องนี้แหละให้ฟัง เล่าเรื่องที่แกทุกข์มาหลายปีเพราะถือศีล อ้าวก็ไป ขอศีลจากครูบาอาจารย์อยู่ตลอดนี่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติแล้วพวกเธอทำไมจึงไม่สมปรารถนาก็ว่าทำไมจึงทุกข์อย่างนี้ท่านอาจารย์หาทางออกให้อีฉันหน่อยว่าอย่างนี้นะ หลวงปู่จึงยกเรื่องนี้แหละขึ้น หลวงครูบาอาจารย์ก็จะถามพวกเธอว่าระหว่างสัตว์และมนุษย์อย่างไหนมีค่ากว่ากัน มนุษย์มีค่ากว่าเจ้าค่ะ และมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานอย่างไหนฉลาดกว่ากัน มนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์เจ้าค่ะ อ้าวและเมื่อมนุษย์ฉลาดมันฉลาดเฉลียวกว่าสัตว์เนี่ยทำไมจึงทุกข์กับสัตว์ ปัญญาของพวกเธอไม่มีเหรอ เธอก็เลยว่างี้เอามันก็ทุกข์ที่เจ้าค่ะถ้าจะไปทำมันนี้มันจะเป็นบาป เป็นการทำปาณาติบาต เอ้า ทำปาณาติบาตยังไงเจตนาเราไม่ได้ฆ่ามันเนี่ยเจตนาเราจะไล่มันเอ้า จะไล่มันยังไงถ้าเกิดเอาไม้ไปกวาดมันตายแล้วเจ้าข้าจะว่ายังไงหนูก็ศีลหนูก็ขาดที่เอาเจตนาคือไล่มัน ไม่ได้เจตนาฆ่ามัน ก็พวกเอาจอบเอาเสียมไปบอกมันที่บอกว่าเนี่ย นี่บ้านของอีฉันนะพวกปวก พวกมด ทีหลังอย่ามาขึ้นนะ นี่บ้านของอีฉันเนี่ยนี่บ้านของพวกเธอก็คือดินนี้ นี่บ้านของอีฉันฉันสร้างแล้วเรียบร้อยเนี่ย ฟังให้ดีนะนี่บ้านของคุณปานี่แหละพ่อจะพูดให้ฟังเรื่องการรักษาศีลนี่นะ เราต้องมีปัญญานะลูกนะ ไปไล่มันไม่ใช่ไปฆ่ามัน มดก็ไปไล่มัน ไล่มันลงมาแล้วก็จะเอาอะไรล่ะเอาพวกน้ำมันพวกอะไร ใส่อันนั้นปิดไว้หรือจะเอาพวก ช็อกพวกอะไรขีดไว้ ไล่มันมาออกมาหมดคือกวาดมันออกมา บอกว่านี่บ้านที่ฉันนะฉันขอนะ นี่ฉันจะแบ่งเขตแดนเธอนะ นี่จะเอาจ๊อกมาจีก็ได้เนี่ยฉันแบ่งเขตแดนเธอ ห้ามนะที่ฉันห้ามนะห้ามข้ามมานะ ห้ามมันแล้วนะ เอาก็ถ้ามันเกิดมันเดินผ่านแล้วเจ้าค่ะมันเกิดจากดิ้นชักงอตายละเอาเราห้ามมันแล้ว เสือกเดินมาทำไมอ่ะ ก็เราไม่ได้บอกว่ามึงรีบมาตายนะไม่ได้บอก <laughs> ก็ห้ามมาแล้วเนี่ยหลวงปู่หาตาบอกให้แกจะได้สบายใจไงฟังนะลูกนะบ้านคุณป่านะลูกฟังให้ดีนะเนี่ยแหละเป็นอย่างนั้นแหละเนี่ย แกก็เอ๊ะ มันได้เหรือเจ้าข้าวะ ทำแล้วสบายใจไหม ถ้าทำแล้วไม่สบายใจอย่าทำ สัตว์เดรัจฉาน กับมนุษย์อย่างไหนมีค่ากว่ากัน ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน อย่างไหนโง่กว่ากันเธอจะโง่กว่าสัตว์เดรัจฉานหรือไง ถ้าเธอโง่กว่าสัตว์เดรัจฉานแสดงว่า เธอไม่ใช่มนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมินะ นั่น ฟังให้ดีนะเราก็เลยว่าอย่างนั้น ฆ่าสัตว์เดรัจฉานในพระวินัยนี่คือไม่มีเจตนานี่นะ ฆ่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยพระเนี่ยก็ยังปรับอาบัติแค่ปจิตตี แต่ฆ่ามนุษย์ ต้องอาบัติปาราชิก หาสังวาสไม่ได้ไม่ต้องกล่าวคำลาสิกขา แยกเอาเราเลยว่าอย่างนี้ ครุกรรมละหูกรรม เราแยกเลยนะลูกนะ ไม่ได้ว่าให้ประมาทฆ่าคนนั้นคนนี้นะแต่เพียงแยกให้ทราบตามบุญและตามบาป คือน้ำหนักชั่งน้ำหนักแห่งครุกรรมและละหูกรรม ละหูกรรมก็คือกรรมเบา ครุกรรมก็คือกรรมหนัก เหมือนเรานี่ฆ่าคนนี่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ยังไม่ใช่ที่จะบอกว่าครุกรรมคือฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ทำสังฆเภททำร้ายพุทธเจ้า ยกตัวอย่างใครล่ะยกตัวอย่างจอมโจรองคุลิมานก็ยังเป็นพระอรหันต์อยู่นี่เราเลยว่าอย่างนี้ ดูเข้าใจอย่าง ยกตัวอย่างจอมโจร องคุลิมานก็ยังเป็นพระอรหันต์จะว่าไงอ่ะ แต่ว่าถ้าฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพุทธเจ้าทำสังฆเภท นี่กรรมหนักคลุกรรม ห้าม ไม่มีคำว่าที่จะไปสุคติภูมิ มีแต่โน่นลงไปนรกโน่น มหาเวจีด้วยไม่ใช่ว่าธรรมดา นี่เรื่องของเรื่องมัน ฆ่าคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ไม่ได้กรรมหนักเท่ากับฆ่าบิดามารดา ฟังนะลูกนะหลวงปู่เทศน์ปวดแก แยกแยะให้ถูกนะถ้าแยกแยะไม่เป็นก็ทุกข์อยู่ในการรักษาศีลนั่นแหละหลวงปู่เลยว่าอย่างนี้ จะเอายังไงเนี่ยระหว่างสัตว์และมนุษย์สัตว์มีปัญญามากกว่ามนุษย์นะ แม้แต่ ไอ้ของสงฆ์พวกสาลมศาลากุฏิวิหารพวกปวกพวกอะไรขึ้นเนี่ยพระก็ต้องไล่มันลง ไม่ไล่ไม่ได้ ไม่ไล่ถือว่าเป็นอาบัติปรับอาบัติด้วย ต้องไล่มันเพราะเป็นของสงฆ์จะให้มันไปกินของสงฆ์ได้ยังไงอ่ะ อันนี้ของสงฆ์ก็บอกมาแล้วนี่อย่าขึ้นไปนะนี่ของสงฆ์นะ เวลามันขึ้นไปมันก็เป็นกรรมของมัน เวลามันไปกินไปอันนั้นของสงฆ์มันก็เป็นกรรม เห็นแล้วแหละพวกมอดพวกอะไรพวกปวกไปกินของสงฆ์ก็เป็นกรรมของมัน เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่มีกรรม อย่างนั้นปลา ที่เป็น ที่หลุดออกจากมหาเวจีนรกและมาเป็นปลาปากเน่าปากเหม็นสะเก็ดเป็นสีทองทำไมปลาตัวนั้นจะต้องไปตกนรกอีกล่ะ เห็นไหมล่ะ มีแต่ในพระสูตรนะแต่พูดถึงยกพระสูตรนี่ต้องถามนี่เรียนพระไตรปิฎกนี่มาจากกรุงเทพนี่ จบพระไตรปิฎกจบ ทุกเล่มเลยนี่จำได้หมดทุกเล่ม นั่งอยู่นี่ถามที่นี่มาจากกรุงเทพนี่ เห็นเรานี่เพียงศึกษาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นั่นในเรื่องของเรื่องมัน พอไปก็ไปนึกตึกตองได้3 วันวันที่3วันที่4แกมา หน้าตาเบิกบานมาปั๊บ <laughs> เอ้าเป็นไงล่ะ แสดงว่าสีเลนะสุขติงยันติจริงนี่โอ้ยใช่เจ้าค่ะ อีฉันโง่กว่าสัตว์ อีฉันวินาใจตองดีแล้วอีฉันโง่กว่าสัตว์จริงๆถือศีลแล้วกลับมีทุกข์ไม่มีความสุขเลยนั่นถ้าถือศีลแล้วเธอมีทุกข์เธอจะถือศีลทำไม กว่าที่หลวงปู่จะฉลาดได้นะลูกนะ หลวงปู่ก็แทบล้มประดาตายเหมือนกัน ตัวนี้ของใครของมันนะลูกนะ นี่ ไม่ใช่ว่า พูดให้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ใช่ว่าพูดให้ไปทำลายสัตว์ แยกแยะให้ถูกนะลูกนะ ทำให้เป็น อย่างนั้นพระเจ้าจะตัดถึง พระโสดาบันนี่เปรียบเสมือนมือไม่มีบาดแผลฉันใดยาพิษก็ไม่สามารถซึมซับเข้าสู่ในร่างกายได้ฉันนั้น มือที่ไม่มีบาดแผลจับยาพิษ ยาพิษก็ไม่สามารถซึมซาบเข้าไปสู่ร่างกายได้ฉันใดโสดาบันก็ฉันนั้น อย่าค้านกันนะลูกนะ ฟังเป็นไอ้ฟังแล้วให้เกิดปัญญา ฟังแล้วอย่ามาค้านกันนะลูกนะนี่คือเป็นเพียงตำราตำราให้เรามีปัญญานะลูกนะไม่ใช่ว่าตำราเราศึกษาแล้วค้านเลยตำราเราศึกษาแล้วเชื่อเลย กาลามสูตรวัดอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์อย่าเชื่อโดยอ้างตำรา พอเราเพิ่งเกิดนะลูกนะปัญญาเราไม่มีก็เอาตัวเองไม่ตลอดรอดฝั่ง มีแต่จะจมก็จมนะลูกนะแล้วโมเคยโง่มาก่อนนะลูกนะ โง่ในการรักษาศีล จนสลัดเป็นสลัดตายสลบแล้วสลบอีกเพราะต้องการให้ศีลบริสุทธิ์ จึงทราบอ๋อศีลบริสุทธิ์บริสุทธิ์แบบนี้เองแบบนี้เอง นี่สันทิฏฐิโกนะในการรู้เองเห็นเองเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน คือไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายกันได้เพียงแต่แนะวิธีการ แต่ไม่ได้แนะให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ไปฆ่ามนุษย์นะเพียงแต่ยก เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจหรือยกเป็นเรื่องขึ้นมา ให้พวกเรามีปัญญาเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่า หลวงพ่อน้อยนี่ส่งเสริมให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตส่งเสริมให้ฆ่ากัน ไม่มีในหลักคำสอน พระต้องมีความเมตตา นักปฏิบัติธรรมต้องมีความเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุ เพราะเราเคยเป็นญาติกัน มดตัวหนึ่งในบางชาติเขาต้องเป็นแม่เราเป็นพ่อเรา เป็นเมียเราเป็นลูกเรา เป็นผัวเราแล้วใครจะทราบได้ ใช่ไหมล่ะ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่พวกเราค้านไม่ได้นะลูกนะ สัตว์ในสามแดนโลกธาตุนี่ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นญาติกันนะลูกนะ ลูกต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าประมาทกันไปหมด อ๋อนี่ ไม่ใช่ละกูเห็นหน้ามันเนี่ย นั่นน่ะ กูโมโหมันกูจะฆ่ามันเอา ก็เคยเป็นญาติกันมาก่อน เมื่อเกิดเป็นญาติเกิดทะเลาะเบาะแวงเรื่องที่เรื่องทรัพย์สมบัติก็จองรางจองผลาญจองกรรมจองเวรเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน เมื่อเป็นคนรักกันเป็นผัวเป็นเมียเกิดทะเลาะเบาะแวงฆ่ากันตายจองรางจองผลาญจองกรรมจองเวรกันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันต่อชาติอีก แม้ชาติต่อไปจะได้เป็นผัวเป็นเมียกัน ก็เป็นเหมือนกับเป้ากระสอบทรายแล้วเป็นเหมือนสนามมวยแล้ว มาไปมาก็ฆ่ากันตาย ไม่เคยทำกันมาก่อน นั่นแหละไม่เคยมีไม่ ไอสัตว์ในสามแดนโลกธาตุเนี่ย เป็นญาติกันทั้งหมด ลูกไม่ต้องไปสงสัยหรอก หมาตัวหนึ่งก็เป็นญาติเราอย่างนี้ก็เป็นญาติเรามดตัวหนึ่งแมงตัวหนึ่งก็เป็นญาติเราหมดนะ อะไรก็เป็นญาติหมดกษัตริย์ที่เราซดโก้โก้เก๊เก๊เห็นหลวงปู่ลากเห็นประตูวัดภูเจ้าก้อเทศไหมล่ะกำลังซดเขาอย่างอร่อยโก้โก้เก๊เก๊ตัวเนี้ยน่ะ นั่นซดไอ้แกงไก่แกงปูแกงปลาแกงอะไรที่ว่าอะไรอร่อยเนี่ยรู้ไหมว่าเรากำลังซดเนื้อลูกตัวเองเนื้อผัวตัวเองเนื้อเมียตัวเองเนื้อพ่อตัวเอง เนื้อแม่ตัวเอง ดูเข้าใจยัง เรารู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เรากำลังกินอย่างอร่อยอร่อยไม่ใช่เนื้อของพ่อกับแม่เรา ไม่ใช่เนื้อของคนที่เรารักเราหวงเราห่วง เป็นไปไม่ได้อะ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วหนึ่งไม่มีสอง เป็นไปได้เลย คือเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์ คำตรัสของพระเจ้าเป็นพระสัทธรรมนะลูกนะเราค้านไม่ได้อะ เราจะบอกว่าไม่ใช่หรอกเธอรู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่ เธอรู้ได้ยังไงว่าใช่ก็หลักคำสอนมี เราตอนนี้เป็นเครื่องวัด ลูกจะหาวิธีออกได้หรือไม่ การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ก็คือวิรัตงดเว้นที่ใจไม่คิดที่จะทำบาปด้วยประการทั้งปวง มีรัตงดเว้นอยู่ตลอด เป็นการสมาทานอยู่ตลอด เป็นการกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอด งดเว้นอยู่ตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ หากทำไม่ได้หมดแต่งดเว้นที่ใจ นั่นเนี่ยลูกจะเป็นพละกำลังใหญ่ให้มีสติกำลังปัญญารู้หลบรู้หลีก รู้สิ่งไหนใช่ไม่ใช่รู้สิ่งไหนควรไม่ควรสามารถที่จะถือศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องได้เลย เมื่อจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องศีลบริสุทธิ์ผุดผ่อง คำพูดคำจากิริยาท่าทางมันจะส่งผลออกมาภายหลัง อันนี้ด้วยเหตุด้วยผลทำสิ่งนี้ด้วยเหตุด้วยผลละ เพราะจิตเป็นตัวสั่งงาน พอศีลห้าบริสุทธิ์แล้วจิตเป็นตัวสั่งงานนะลูกนะใจเป็นตัวสั่งงานตัวนั้นอยู่ภายในอ่ะ ไม่ได้มีกิริยาภายนอกว่ากลัวนั่นกลัวนี่เพราะสมควรไม่สมควรตัวภายในเป็นตัวสั่ง วาจาก็ตัวนั้นเป็นตัวสั่ง กิริยาก็ตัวนั้นเป็นตัวสั่ง ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ ไม่ใช่ว่าโอ้จะสมาทานจะเข่งในศีลแต่กลับเป็นทุกข์ อย่างนั้นสีเลนะทุกขติงยันติสิไม่ใช่สีเลนะสุขติงยันตินะลูกนะ ถือศีลต้องมีความสุข มีความสุขในการรักษาศีลในการถือศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ก็เห็นหลวงปู่ไหมล่ะหลวงปู่มีความสุขในการถือศีล227ข้อ แต่ถือทำไม5ข้อลูกนะ หลวงปู่ถือมาตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว227ข้อหลวงปู่ถือได้ยังไง ลูกเข้าใจไหม เขาให้ทางบ้านคุณปานี่ลูกเข้าใจนะหลวงปู่ถือศีล227ข้อได้แบบไหนตั้งแต่เป็นฆราวาส จนจิตหลวงปู่รวมแล้วรวมเล่ารวมแล้วรวมเล่ารวมเล่าจนรวมใหญ่ ดับทั้งโลกขาดจากสมมุติ เพราะอำนาจศีลวิสุทธิที่เกิดแล้วในใจอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ได้บรรพชาอุปสมบท ศีล227ข้อก็สามารถถือได้เพราะเป็นคุณงามความดี227ข้อบุญ227ข้อ น้ำหนัก227ตัน กับน้ำหนัก10 ตัน กับน้ำหนัก8 ตัน กับน้ำหนัก5 ตันต่างกันไหมลูกนะ หลวงปู่ถือได้ยังไงเป็นฆราวาสถือศีล227ข้อ การเคี้ยวการฉันการไปการมา หลวงปู่มีสติตลอดในเสขิยวัตร75ไม่มีคำว่าพลาดพลั้งเผลอเลย นั่นแหละเป็นฆราวาสเวลาที่จะจับจ่ายใช้สอยเงินทองนี่เป็นฆราวาสนะหลวงปู่จะมีสติอยู่ทุกเมื่อว่าเดี๋ยวนี้เรากำลัง ถือศีล221ข้อ ให้ระวังในการใช้จ่ายเงินทองเพราะเดี๋ยวนี้ ห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาส แต่เราเป็นฆราวาส แยกให้ถูกนะลูกนะช่วงนั้นหลวงปู่เป็นฆราวาส แต่มีสติอยู่ในศีลสิกขาบทนี้ อยู่ตลอดเวลาที่จะไปไหนมาไหนใช้จ่ายเงินทองรับเงินรับทองหรือไปนั่นไปนี่ไปทำกิจการใดๆต่างๆไม่เคยลืมศีลข้อนี้เห็นไหมล่ะแยกกันอยู่นะลูกนะ ระหว่างศีลภายนอกและศีลภายใน พอหลวงปู่เทศน์ดังสีนี่เทศขึ้นนี่โอ้นี่หมอบเลยนะเรานะได้ไปฆราวาสนู่นนะ ศีล227ข้อฆราวาสญาติโยมก็ถือได้แต่ห้ามสมาทาน เห็นไหมล่ะ บุญ227ข้อ คุณงามความดี227ข้อทำไปถือ เนี่ยหลวงปู่เทศน์ดังสี ไม่เคยได้ยินจากปากพระรูปใด ได้ยินได้ฟังจาก กันเทศหลวงปู่เทศน์ดังสีวัดหินหมากเป้ง ว้ายเอาใหญ่ๆเลยเรานี่โอ้ยก็อยากจะถือศีลมากอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ